เมื่อช่วงไม่กี่วันก่อนผมป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เลยได้มีโอกาสใช้เวลากับตัวเองบ้าง ผมเคลียร์อนิเมะที่ดังๆไปอย่างเรื่องฟรีเวนเอยหรือมุโชคุเทนเซซีซั่นสองเอยจนกระทั่งผมได้พบกับอนิเมะที่เป็นดังเพชรในตม ที่เรียกว่าเพชรในตมก็คงไม่ได้พูดกันไป เพราะผมแทบไม่เคยเห็นเรื่องนี้ผ่านตาเลยสักครั้ง ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ Dead mount death play ผลงานต้นฉบับชิ้นล่าสุดจากผู้เขียน Durarara อนิเมะที่คุณดูแล้วจะรู้สึกขนลุกและรู้สึกย้อนวัยไปสมัยเคยดู Durarara เป็นครั้งแรก ผมไม่รู้ว่าหลายคนที่แวะเวียนมาดูคลิปนี้เคยดู Durarara กันไหม ถ้าให้ผมเล่าคร่าวๆ มันคืออนิเมะที่เล่าเรื่องราวของหลายตัวละครมากๆในเวลาพร้อมๆกัน ถ้าผมจะไม่ผิดก็คือสิบกว่าคนนี่แหละครับ และวิธีการเล่าของ Durarara มันเหมือนเล่าเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเท่านั้น อย่างพระเอกที่เป็นแค่เด็กม.ปลายก็ใช้ชีวิตไปเรียนไปก๊งกับเพื่อน และก็อาจจะพบเจอเหตุการณ์หรือคนที่ชวนแปลกประหลาดอยู่บ้างในบางครั้ง ซึ่งทางซีซั่นของ Durarara นั้นจะเป็นการปูเรื่องราวของตัวละครสิบกว่าตัว ว่าแต่ละคนทำอะไรไว้บ้าง คร่าวๆก็มีทั้งเด็กม.ปลายเอ่ย พนักงานในบาร์ หรือคนที่ดูอันตรายอย่างพวกยากุซ่าก็มี และที่พีคที่สุดก็คงไม่พ้นดูราฮา แม่สาวหัวแหว่งที่แง้นมอเตอร์ไซค์สีดำไปตลอดทั้งเรื่อง ความพิเศษของ Durarara คือมันไม่มีใครสักคนที่ปกติในเรื่องนั้นเลย หลังจากที่ปูเรื่องราวของตัวละครอย่างยาวนานจนใกล้จบซีซั่น และแล้วมันก็เฉลยว่าทุกตัวละครมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่เคยดูเรื่อง Durarara นั้นน่าจะขนลุกกันไม่น้อย กับตอนที่มันเฉลยว่าตัวละครทั้งหมดที่เกิดมาตั้งแต่ต้นจนจบมันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง ใครจะไปรู้ว่าพระเอกที่ดูธรรมดาธรรมดาคนนั้นจะมีความลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ซึ่งต้องบอกว่า Durarara นั้นก็เป็นเรื่องที่เก่าพอตัวแล้ว ถ้านับเวลาปัจจุบัน Durarara ก็น่าจะมีอายุสิบกว่าปีเห็นจะได้ เพราะงั้นการมาของเรื่อง Dead mount death play มันเป็นเหมือนผลงานที่ทำให้เราหายคิดถึง มีความนอสทัลเจียขึ้นมาของ Durarara ที่ห่างหายไปจากอนิเมะอย่างยาวนาน รวมถึงทำให้คนอ่านและคนดูอย่างเรายังจำได้ว่าอาจารย์นาริตะผู้เขียนทั้งสองเรื่องนี้ยังเก่าแค่ไหนกับการเขียนในเรื่องที่มีความซับซ้อนมากๆแบบนี้ มาเข้าเรื่องหลักของเรากันดีกว่า Dead mount death play ไม่ได้เหมือนกับ Durarara อย่างกับแกะขนาดนั้น ด้วยความที่ต้นฉบับของ Dead mount death play เป็นมังงะ ฉะนั้นรายละเอียดทุกอย่างและทุกการกระทำของตัวละครจึงถูกถ่ายทอดผ่านงานภาพและคำพูดได้ตั้งแต่แรก ไม่เหมือนกับ Durarara ที่ต้นฉบับเป็นไวท์โนเวลที่ต้องบรรยายทุกอย่างผ่านตัวอักษรเป็นหลัก เพราะเหตุนี้ผมจึงอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าจะตามเรื่อง Dead mount death play คุณเลือกไปอ่านมังงะเอาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องดูอนิเมะแต่อย่างใด เพราะตัวอนิเมะมีการตัดทอนรายละเอียดจากมังงะไปเล็กน้อย อีกเหตุผลคือ อนิเมะทำทุกซีนไม่ต่างอะไรกับมังงะเลย คือเหมือนกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งอาจจะเพราะว่าต้นฉบับมังงะของเรื่องนี้ค่อนข้างวาด detail รายละเอียดทุกอย่างครบถ้วนตั้งแต่แรก ครบจนชนิดที่ว่าพอทำเป็นอนิเมะแล้ว มันก็แทบไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นจากมังงะเลย แม้แต่ซีนต่อสู้ในมังงะ มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอนิเมะด้วยซ้ำไป ผมว่ามาเข้าเรื่องกันจริงๆดีกว่า ว่า Dead Mount Death Play มันมีดีแค่ไหน ความเด็ดของเรื่องนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับ Durarara การปูเรื่องราวของตัวละครทุกตัว และเอามาโยงถึงกัน ก็ยังคงเป็นไม้เด็ดของอาจารย์นาริตะ ที่หาคนเขียนสไตล์คล้ายกันได้ยากมาก และเรื่อง Dead Mount Death Play ก็คือยกระดับจาก Durarara ไปอีกขั้น โดยการใส่พล็อตสไตล์ต่างโลกเข้าไปในเรื่องนี้ Dead Mount Death Play เริ่มต้นเรื่องราวใน setting ต่างโลก เล่าถึงการต่อสู้ของผู้กล้าและเนโครแมนเซอร์อันชั่วร้าย การต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆ พร้อมกับพวกชื่อท่าบะเบียวและฉากต่อสู้ที่อาจจะไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่ และในระหว่างห้ำหั่นกันครั้งสุดท้ายนั้น จู่ๆภาพก็ตัดไป และโชว์ให้เห็นว่าเจ้าตัวได้ไปเกิดใหม่ในโลกของมนุษย์แล้ว ทีนี้ร่างพระเอกที่เกิดใหม่ มีชื่อว่าโพก้า พระเอกพบว่าร่างของตัวเองนั้นมีรอยแผลเป็นที่คออยู่ คล้ายเหมือนถูกใครมาทำร้าย จนกระทั่งไม่นาน พระเอกก็ได้รับรู้ว่าเจ้าของร่างคนเก่าโดนตามล่าอยู่จากนักฆ่าคนหนึ่ง นามว่ามิซากิ สาวที่น่าจะนับได้ว่าเป็นนางเอกประจำเรื่องนี้ พลก้าถูกมิซากิตามล่าเรื่อยๆ จนเจ้าตัวไม่มีทางเลือก ลงมือใช้เวทกับมิซากิ ไว้ในครั้งนี้ เรื่องก็เฉลยจุดหักมุมแรกว่าแท้จริงแล้วคนที่มาที่ต่างโลกนั้นไม่ใช่ผู้กล้าในตอนต้นเรื่อง แต่ดันเป็นเนโครแมนเซอร์ที่ร่ายวิชาเกิดใหม่อะไรสักอย่าง และดันถูกส่งมาต่างโลกซะงั้น หลังจากที่ถูกล่ามาอย่างยาวนาน ฝ่ายที่ถูกล่าก็ดันเป็นนักล่าเสียเอง โพก้าใช้เวทมนต์ของตนในการเสกกระดูกขึ้นมาเพื่อจัดการกับน้องมิซากิ ซึ่งโพก้าเองก็ไม่ได้จงใจลงมือจริงๆจังๆ แต่กลับเป็นว่าคนในโลกมนุษย์นั้นเปราะบางกว่าต่างโลกมาก น้องมิซากิจึงมีรูโดนัทฝากไว้ที่กลางท้อง เป็นอันปิดเรื่องราวนางเอกประจำซีรีส์นี้ แต่ช้าก่อน แม้เนโครแมนเซอร์ตอนต้นเรื่องจะถูกวางพล็อตไว้เสมือนเป็นตัวร้าย แต่แท้จริงแล้วเจ้าตัวไม่ใช่คนแบบนั้น โพก้าตัดสินใจที่จะชุบมิซากิขึ้นมาในฐานะของซอมบี้ และโพก้าก็ได้รับรู้ว่ามิซากินั้นมีองค์กรนามว่าโยโตโกโร่เป็น backup อยู่ องค์กรใต้ดินที่เปิดบาร์เอาไว้เพื่อบังหน้า แต่แท้จริงแล้วภายใต้องค์กรนั้นกลับเป็นแหล่งจ้างวานงานสกปรก และมีคุรากิวิซ่าผู้เป็นคนกลางแห่งย่านชินจูกุเป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้ ตัวพระเอกก็ได้จับพลัดจับผลูมาทำงานร่วมกับลิซ่า โดยมีพวกพ้องเป็นมิซากิที่เจ้าตัวชุบขึ้นมา และทาคุมินักหาข้อมูลที่ใช้โดรนในการทำงาน ทั้งสามคนตัดสินใจอยู่ในตึกแห่งหนึ่ง และใช้ประโยชน์จากความสามารถของพระเอกที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ เปิดสำนักดูดวงที่ใช้นามแฝงว่าคาบาเนะชินเดนหรือเทพแห่งซากศพ ในการทำนายดวงชะตาของลูกค้าที่เข้ามา ปรากฏว่าองค์กรโยโตโกโร่นั้นกำลังถูกตำรวจเพ่งเล็งอยู่ และกรรมก็ตกมายังพระเอกที่ดันเป็นหมุดหมายเพ่งเล็งในครั้งนี้ และได้เปิดเผยเรื่องราวว่าในชินจูกุนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าเหล่าตัวปัญหา ซึ่งเป็นคนร้ายที่มีพลังยากต่อการต่อกร ไม่ว่าจะเป็นโซลิแทร์ แมลงพ่นไฟ ร้านของชำ ทันโดคุฮัน เรมมิ่ง หรือยมทูตก็ตาม ซึ่งตัวละครที่ดันเกิดมาเหมือนตำนานเมืองพวกนี้ ก็ได้ถูกใช้งานทีละเล็กทีละน้อยในการดำเนินเรื่องของ Dead mount death play เรียกได้ว่าเป็นการเกริ่นตัวละครจำนวนมากๆ เพื่อให้คนอ่านอย่างเราตั้งตารอว่าพวกเขาเหล่านี้จะมีบทบาทอย่างไรในอนาคต และเนื่องจากเรื่อง Dead mount death play นั้นมีเนื้อหาเยอะมาก ผมจะเล่าเรื่องราวให้มันกระชับยิ่งขึ้น และผมคงเล่าไปจนถึงมังงะตอนปัจจุบัน แต่จะบอกคนฟังก่อนว่าจะเล่าในแต่ละ part ว่าถึงอนิเมะซีซั่นเท่าไหร่แล้วบ้าง เพื่อกันไม่ให้ใครที่อยากฟังผม spoil โดน spoil มากนัก มาต่อกันที่เนื้อหา หลังจากมีตำรวจเข้ามาพัวพัน เรื่องราวเล่าต่อว่า แท้จริงแล้วเจ้าของร่างที่พระเอกเข้ามาสิงนั้น มีชื่อเต็มว่าชิโนยามะโพกา ซึ่งเป็นตระกูลคนใหญ่คนโต และกลายเป็นว่าพระเอกนั้นจะต้องกลับไปหาครอบครัวตัวเอง เพื่อ reunion ครอบครัวกันอีกครั้ง ซึ่งใน part ครอบครัวนั้น ตัวละครที่สำคัญก็มีโรซัน พ่อของโพกาที่เป็นตัวละครแรกสุดในตระกูลที่มองออกว่าพระเอกไม่ใช่ลูกชายคนเดิมที่ตัวเองรู้จัก แล้วก็มีทาเครุหลานของโพกาที่รันบริษัทรักษาความปลอดภัยชิโนยามะอยู่ ซึ่งทาเครุนั้นจะมีบทบาทสำคัญมาก เนื่องจากเป็นคนที่สามารถสั่งการเรมมิ่งหนึ่งในตัวละครที่โคตร โอ พี และยังเป็นปริศนายันมังงะตอนปัจจุบันว่าพี่แกเป็นตัวอะไรกันแน่ ฆ่าก็ไม่ตาย แถมยังตามติดเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนอีก ใน part ของเรื่องราวของครอบครัวชิโนยามะนั้นค่อนข้างจะสั้น สรุปง่ายๆ คือตระกูลนี้เคยถูกแมลงพ่นไฟพรากพี่สาวในตระกูลมาก่อน ครั้งนี้แมลงพ่นไฟกลับมาอีกครั้ง เพื่อเลี้ยงเด็กๆในตระกูลแทน และตัวโพก้ากับมิสกิก็สามารถจัดการกับแมลงพ่นไฟได้ทัน ก่อนที่จะหักมุมโดยการที่โชว์ให้เห็นว่าแมลงพ่นไฟที่เราเห็นมาตลอดทั้งตอนมันคือตัวปลอม และเจ้าตัวปลอมนี้ก็ถูกตัวจริงเล่นงานไป หนึ่งในความเหวออย่างหนึ่งของช่วงนี้ ไม่ใช่จุดหักมุมที่เล่าว่าแมลงพ่นไฟเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมกันแน่ แต่มันยังโชว์ให้เห็นว่าแมลงพ่นไฟมีความสามารถที่ชวนงงมาก ทั้งการที่จู่ๆก็มีตัวอักษรถูกเผาปรากฏขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หรือการที่จู่ๆตัวปลอมก็ไฟลุกขึ้นมาแบบแปลกประหลาด ตรงจุดนี้แสดงให้เห็นว่าพลังของตัวละครในเรื่องคือหลุดความเป็นมนุษย์ไปอย่างมาก ย้อนกลับมาที่เรื่องของเรมมิ่งกันเล็กน้อย เอาจริง ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญอะไรมาก นอกจากการได้เห็นการเปิดตัวของเรมมิ่งว่าเทพแค่ไหน ทั้งความไว พละกำลัง และความถึก ถึงขนาดที่มีคำพูดว่าตัวโพก้าที่มาจากต่างโลก น่าจะเก่งมากๆ แต่อาจจะสูสีกับเรมมิ่งซะงั้น ต้องยอมรับว่าในช่วงแรกของ Dead mount death play ไม่ได้ให้ความรู้สึกน่าติดตามเท่าไหร่ อาจเพราะเนื้อเรื่องมันดูเหมือนปูมาเยอะมาก แต่ดูไม่มีลู่ทางให้ไปต่อ ผมเองที่ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ ก็เกือบจะถอดใจเหมือนกัน จนกระทั่งการมาถึงของตัวละครที่ชื่อว่าโซวิแทร์ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้ โซวิแทร์คือหนึ่งในนักโทษที่ตำรวจถือว่าเป็นตัวปัญหาเช่นเดียวกับแมลงเพลิงและเรมมิ่ง ซึ่งความพิเศษของโซวิแทร์คือเป็นนักมายากลที่เก่งกาจถึงขั้นที่ว่าสามารถลักพาตัวประธานาธิบดีได้ รวมถึงสร้างเรื่องราวใหญ่โตไว้มากมาย ถึงอย่างนั้นจุดประสงค์ของโซวิแทร์คือเจ้าตัวอยากรู้จักกับเวทมนต์จริงๆ เพราะสิ่งที่เจ้าตัวทำมาตลอดมันเป็นเพียงแค่มายากล และเนื่องจากไม่ว่าจะก่อคดีเท่าไหร่ มันก็ดูไปไม่ถึงฝันที่ได้พบกับเวทมนต์จริงๆ โซวิแทร์เลยยอมให้ถูกจับกุมและไปนอนเว้นในคุกดีกว่า กระนั้นเองเรื่องราวของโซวิแทร์กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ตำรวจได้ไปสอบปากคำโซวิแทร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ลึกลับในชินจูกุ และโซวิแทร์เองก็ได้เห็นเวทมนต์จากโพก้าเป็นครั้งแรก ทำให้เจ้าตัวมี passion อีกครั้ง ตัดสินใจแหกคุกและก่อคดีหนึ่งขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการปูไปสู่เรื่องราวที่น่าจะสเกลใหญ่ที่สุดในอนาคต ถ้าให้ผมเล่าคร่าวๆ โซวิแทร์ได้ไปร่วมมือกับแมลงพ่นไฟเพื่อไปเอาเอกสารบางอย่างมา ซึ่งในเอกสารนั้นมีตราสัญลักษณ์บางอย่างอยู่ แน่นอนว่าไม่มีใครเข้าใจตราสัญลักษณ์นี้ได้ โซวิแทร์จึงต้องใช้บริการของอีกหนึ่งตัวปัญหาที่เรียกว่าเจ้าของร้านชำ ซึ่งเจ้าตัวเป็นตระกูลที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน กล่าวว่าถ้าหากใครต้องการอะไรก็มาติดต่อเจ้าของร้านชำได้ เพราะร้านนี้มีขายทุกอย่างบนโลกใบนี้ และความเจ๋งคือมันเป็นร้านชำในคุกเลยนะเว้ย ตั้งสง่าอยู่แบบนั้นเลย สวิแทร์ตัดสินใจสอบถามเจ้าของร้านชำว่าตราสัญลักษณ์นี้คืออะไร เจ้าของร้านชำตอบกลับว่าการบอกความหมายของสัญลักษณ์นี้มีมูลค่าสูงถึง สาม ล้านล้านเยน สวิแทร์เลยหาคำตอบโดยวิธีของตัวเอง เอาสัญลักษณ์ดังกล่าวขึ้นเรือเหาะแม่มเลย และกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนแทบจะได้เห็นสัญลักษณ์นี้กันหมดแล้ว และจุดเริ่มต้นของหายนะ มันเริ่มที่ว่าสัญลักษณ์ดังกล่าวดันมีคนรู้จัก นั่นก็คือโพก้า พระเอกของเราที่ดันจำได้ว่านี่มันคือตราสัญลักษณ์ของจักรวรรดิที่ล่มสลายไปในโลกของตน ซึ่งไม่มีทางที่มนุษย์ในโลกนี้จะรู้จักกับต่างโลกที่ตนเองมาอย่างแน่นอน โอเคผมขอเล่าแบบไวๆเพราะรายละเอียดมันเยอะมาก ในซีซั่นแรกของอนิเมะจะจบลงที่ศึกระหว่างโพก้า สวีเท เซียวหยูที่เป็นองครักษ์ประจำตระกูลชิโนยามะ และมีแวมมิ่งมาแจมในตอนท้าย การต่อสู้นั้นค่อนข้างปั่นป่วนจนทำให้โพก้าตัดสินใจใช้พลังของตนเอง จนคนทั่วไปสามารถถ่ายติดเวทมนต์ที่เรียกว่ามือที่มองไม่เห็นนี้ได้ ส่งผลให้ตึกที่โพก้าอยู่กลายเป็นจุดรวมความน่าสนใจยิ่งกว่าเดิม ขึ้นมาต่อกับซีซั่นสอง เรื่องราวจะโฟกัสไปที่แก๊งใหม่ คนแรกคือฮิกุโระ สถานะคนกลางแบบเดียวกับวีซ่า แต่ประจำอยู่ในย่านชิบูย่า ซึ่งฮิกุโระนั้นร่วมมือกับโมโมยะ หนึ่งในนักฆ่าของตระกูลอาคากุระ โดยฮิกุโระทำงานให้กับองค์กรที่ชื่อว่าบุตรนอกคอกแห่งซาบารามอน ที่จะมีบทบาทสำคัญมากในซีซั่นสอง งานหลักๆของฮิกุโระคือรายงานความผิดปกติที่เกิดขึ้นในโลกไปยังองค์กร เช่นเหตุการณ์ของต่างโลก หรือพบเห็นเวทมนต์อันแปลกประหลาด ซึ่งฮิกุโระเองได้จับตัวทาคุมิมาเพื่อเค้นถามข้อมูล โดยมีมิซากิที่ในคราวนี้เจ้าตัวอีโวร่างจากซอมบี้กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว รวมถึงมีเสี่ยวหยูที่เคยมีเรื่องราวบาดหมางกับตระกูลอาคากุระมาสมทบอีกครั้ง ผมว่าผมคงไม่ต้องบรรยายฉากต่อสู้สักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าด้วยพลังสามัคคีรุมประชาทัณฑ์ของพระเอก ฝั่งพระเอกก็ชนะไปโดยปริยาย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีสองเหตุการณ์ควบคู่กันไป อย่างแรกคือการมาถึงของเจ๊ใหญ่ตระกูลอาคาคุระ นามว่ามาจิริ ซึ่งมาเพื่อช่วยน้องชายอย่างโมโมยะ อีกเหตุการณ์หนึ่ง คือสถานีตำรวจที่มีการค้นหาคนที่เป็นเส้นสายในองค์กร ซึ่งอิวาโนเมะและอาราเซะที่เป็นตำรวจคนสำคัญของเรื่องก็ค้นพบว่าฮาบากิหนึ่งในตำรวจนายใหญ่กลับเป็นเส้นสายซะเอง ก่อนที่เรื่องจะชุลมุนมากขึ้นเมื่อมีแพลงพ่นไฟเข้ามาเกี่ยว และตัวฮาบากิก็หนีไปได้ในที่สุด แม้อย่างนั้นเรื่องราวก็มีการเปิดตัวตนคนที่เหลือในองค์กรบุตรนอกคอกแห่งซาบารามอน โดยมีซิลวิลเป็นผู้นำผู้ติดตามคือวูวูและโซอาระลูกสาวแท้ๆของฮามากิที่เจ้าตัวเคยเอาลูกสาวของตัวเองไปเป็นหนูทดลองให้กับองค์กรนี้ ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าโซอาระนั้นทำการล้างแค้นฮามากิที่หลบหนีมาซะเอง ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้ค่อนข้างซับซ้อน เอาเป็นว่าเป็นศึกใหญ่ที่เกิดขึ้นในซีซั่นสอง คือการตบกันของฝั่งพระเอก วี เอส กับฝั่งของซิลวิล ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าอนิเมะจะทำถึงตรงจุดนี้ไหม เพราะงั้นต่อจากนี้ผมจะถือว่าเป็น spoil ใหญ่ของเรื่องละกัน spoil เรื่องราวก่อนหน้านี้ทั้งหมดใน Dead mount death play มันจะดูกระจัดกระจายไปหลายส่วนมากๆเลยใช่ไหมครับ ซึ่งหลักๆก็คือมีฝั่งพระเอก มีฝั่งของตำรวจ มีฝั่งของผู้ตัวปัญหาอย่างโซลิแทร์ ซึ่งทั้งหมดนี้มันดูเป็นฝักฝ่ายที่ยังพอเชื่อมโยงกันได้ อยู่แต่ว่าแต่ละคนเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง ซึ่งความสัมพันธ์พวกนั้นผมไม่ได้ว่าไว้ เพราะมันละเอียดมากๆ ชนิดที่ว่าไปอ่านต้นฉบับเถอะคุณ น่าจะเข้าใจมากกว่านี้ แต่ประเด็นคือการมาของฝั่งล่าสุดอย่างบุตรนอกคอกแห่งซาบารามอน มันทำให้เรื่องนี้เตลิดไปไกลมาก ตัวละครอย่างซิลวิลที่เป็นตัวละครที่ระบุชัดเจนเลยว่าเจ้าตัวนั้นมาจากต่างโลกแบบพระเอกที่เป็นเทพแห่งซากศพเหมือนกัน และก็มีวูวูที่มีความสามารถในการได้ยินเสียงของทาสได้ ซึ่งเป็นพลังที่สืบทอดมาจากต่างโลกอีก และโซอาระที่เป็นเด็กสาวที่ถูกดัดแปลงนั้น ไอการดัดแปลงที่ว่ามันคือการเอาชิ้นส่วนของสัตว์ต่างโลกอย่างเสือสองหัวมาดัดแปลงเข้ากับร่างกาย มันกลายเป็นว่าองค์กรนี้คือการเล่าเรื่องราวของต่างโลกที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่แทบจะแตะๆมาตลอด จนพอมีการมาถึงของบุตรนอกห้องแห่งซาบารามอนนั้น มันคือการโผล่มาตูมเดียวเลย และถ้าคุณยังรู้สึกต่างโลกไม่พอ ในช่วงต่อสู้ของพระเอกกับซิลวิล พระเอกมันจะไป summon บรรดาพวกพ้องที่ตายไปในต่างโลกมาช่วยเว้ย ไม่ว่าจะฟรัมโรเดียที่เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจักรวรรดิที่เป็นเพื่อนของพระเอกมาก่อน และก็ยกขยมจอมเวทมาเป็นยวง มีทั้งแวมไพร์รวมไปถึงทวดของรูรูก็มี เอาเป็นว่าใครอ่านถึงซีนนี้ ภาพจำคงนึกถึงพวก Avenger Assemble ที่พี่แกเล่นสักกะนัวอะไรแบบนี้ และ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 ถ้าคุณยังเอียงกับต่างโลกไม่พอ อาจารย์นาริตะก็ดันมาเฉลยเรื่องราวของแมลงพ่นไฟในภาคนี้ ว่าสุดท้ายแล้วแมลงพ่นไฟไม่ใช่ใครอื่นที่ไหน นอกจากเป็นผลผลิตของพวกต่างโลกที่จับเด็กมาทดลอง และสุดท้ายก็ทิ้งไว้จนแมลงพ่นไฟเป็นเครื่องมือที่แค้นองค์กรบุตรนอกห้องซาบารามอนมาอย่างยาวนาน และในภาคนี้พวกพี่แมลงพ่นไฟก็จบความแค้นที่มีอย่างยาวนานด้วยการโดนตำรวจเกลี้ยกล่อมซะงั้น และไม่ใช่แค่นั้น ผมว่าไว้ว่าหลังจากจบศึกใหญ่ระหว่างพระเอกและซิลวิล ซิลวิลกับอีกสองหน่อผู้ติดตาม ก็ได้อยู่ภายใต้การดูแลของพระเอก พูดง่ายๆคือจากศัตรูมาเป็นมิตรนี่แหละ และก็เริ่มในเรื่องบทถัดไป คือเรื่องราวของคนกลางในเขตอื่นๆ เพราะที่ผ่านมาคนกลางก็มีแค่วีซ่าประจำในเขตชินจูกุ และก็ฮิคุโระประจำในเขตชิบูย่า ซึ่งหลังจากนี้ก็ได้มีการเปิดเผยตัวตนในเขตอื่นๆ อย่างโจอากิโนะประจำอิเคบุคุโระ อูเชียประจำเขตโรปงงิ และอีกสองคนที่ค่อนข้างสำคัญคือยูเมจิประจำเขตชิบูย่ามาแทนที่ฮิกุโระที่หายตัวไป ซึ่งยูเมจินั้นเป็นคนจากตระกูลอากาคุระ ส่วนอีกคนคือคาตาชิโร่ประจำเขตอากิฮาบาระ ในเรื่องราวของภาคล่าสุดมันยังเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น แต่หลักๆคือไปสืบคดีคนหายตัวจากการล่าท้าผีในตึกตึกหนึ่ง และก็เฉลยว่าตึกนั้นคือสถานที่ทดลองสร้างพวก werewolf ขึ้นมาจากฝีมือของฮิกุโระนั่นเอง ซึ่งไม่ต้องเดาก็น่าจะรู้ว่า werewolf นั้นแม่งก็มาจากต่างโลกอีกแล้วเว้ย แม่งคือต่างโลก ต่างโลกอีกแล้ว ส่วนอีกเรื่องที่เฉลยในภาคนี้แบบจู่ๆก็อยากเฉลยเองก็เฉลยเลยอะไรแบบนั้น นั่นคือเรื่องของมาจิริที่เคยโผล่มาช่วยโมโมยะในตอนแรก พอได้เจอหน้าพระเอกเข้า พระเอกก็แบบนึกออกทันทีว่า ว้าว นี่คือแวมไพร์ที่เทพที่สุดในต่างโลกนี่หว่า กลายเป็นว่าหัวหน้าตระกูลอากาคุระมาจากต่างโลกเฉยเลยเว้ย แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแบบคุณอยากเฉลยก็เฉลยเลย และในตอนล่าสุดในเรื่องก็ยังวนๆอยู่กับ werewolf น่าจะเกือบ ยี่สิบ ตอนแล้ว ซึ่งผมก็อ่านถึงตอนที่ หนึ่งร้อยเก้า เพราะงั้นโดยรวมในเรื่องของ Dead mount death play แบบสรุปคร่าวๆก็ตามที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้แหละครับ ต่อไปเป็นช่วงรีวิว ถ้าใครไม่อยากฟังผมมันต่อก็หยุดแค่ตรงนี้ก็ได้นะ ความจริงผมก็ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปในระหว่างที่เล่าแล้ว ความรู้สึกที่ผมมีต่อเรื่อง นี้มันทั้งมีทั้งความรักและความเกลียดไปในตัว อาจไม่ได้ถึงกับไม่ชอบ แต่แค่รู้สึกผิดหวังเท่านั้นเอง ในส่วนที่โอเคกับเรื่อง Dead mount death play คงไม่พ้นการที่เราได้เห็นผลงานของอาจารย์นาริตะ มาโลดแล่นในวงการมังงะอีกครั้ง และยังมีความนิยมถึงขั้นได้เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งสไตล์การเขียนและการวางบทตัวละครเพื่อเอามาเชื่อมโยงในภายหลังของอาจารย์นาริตะค่อนข้างมีเสน่ห์และไม่รู้สึกซ้ำซากกับนักเขียนคนอื่นๆเท่าไหร่ ยิ่งการที่ผมเคยดูดูราระในวัยเด็ก การได้มาอ่านผลงานของอาจารย์นาริตะอีกครั้ง มันเหมือนการย้อนความทรงจำกับเรื่องที่ผมเคยมีความทรงจำในอดีต แถมการมาถึงของ Dead mount death play ก็ช่วยเพิ่มสีสันด้านความแฟนตาซีต่อยอดจากดูราระเข้าไปอีก ความเก่งในการเล่าเรื่องราวของ Dead mount death play ก็คือถึงแม้เรื่องจะปูบทตัวละครมาไว้เป็นปริศนาเพื่อรอวันเฉลยในอนาคตไว้ตลอด แต่ในเรื่องเองก็ยังดำเนินได้อย่างน่าติดตาม ไม่ได้ทำให้แฟนๆที่อ่านรู้สึกแค่ว่าต้องมาลุ้นในตอนเฉลยเท่านั้น ระหว่างทางที่ Dead mount death play ดำเนินไปก็ทำให้เรารู้จักตัวละครมากยิ่งขึ้น ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวมีความลับและความสัมพันธ์กับใครบ้าง เพราะงั้นตอนเฉลยปมในเรื่องก็ยิ่งสร้างความ Impact ของบทเข้าไปอีก เรียกว่าเป็นการวางบทและการวางในเรื่องที่ค่อนข้างเก่งกาจของอาจารย์แกจริงๆ แต่ ถึงแม้ว่าคนที่เคยผ่านผลงาน Durarara อย่างเราจะรู้สึกดีที่ได้เห็น Dead mount death play ก็เหอะ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีขึ้นขนาดนั้น คือมันเหมือนกับเอา Durarara มาสั่งแบบพิเศษ ใส่ไข่ใส่ท็อปปิ้ง on top ลงไปเล็กน้อย พูดง่ายๆ คือเราไม่ได้รู้สึกว่าการอ่านเรื่อง Dead mount death play มันจะรู้สึกแตกต่างกับ Durarara สักเท่าไหร่เลย คือมันก็มีดีตรงที่ Dead mount death play นั้นยังทิ้งลายเซ็นไว้อย่างชัดเจน แต่เราก็คาดหวังว่าเราอยากเห็นอะไรใหม่ๆมากมากกว่านี้ ไม่ใช่การที่เราต้องมาเจอกับการดำเนินเรื่องที่คล้ายๆเดิม แต่เปลี่ยนแค่ตัวละครกับ setting ในเรื่องนิดหน่อยแบบนี้ จุดหนึ่งที่รู้สึกขัดใจมากๆ คือเรื่องการใช้ความเป็นต่างโลกแบบขอไปที คือในช่วงแรกของเรื่อง หรือคือช่วงซีซั่นหนึ่งของอนิเมะนั้น เรายังรู้สึกว่าในชินจูกุนั้นมีความลี้ลับในตนเองที่น่าค้นหาอยู่ เรายังรู้สึกว่าตัวละครพระเอกที่มาจากต่างโลกยังมีความท้าทายว่าเวทมนต์ของพระเอกจะเอาชนะไอ้พวกตัวละครในเรื่องที่มาจากโลกมนุษย์ได้อย่างไร อารมณ์แบบพระเอกก็เก่งแหละ แต่ก็ยังมีคนเก่งกว่าอีกเพียบในเรื่องอะไรแบบนั้น แต่ปรากฏว่าพอขึ้นซีซั่นสองปุ๊บ พอเปิดตัวองค์กรบุตรนอกคอกแห่งซาปารามอน ยิงกันมาถึงซิวิลที่มาจากต่างโลกอย่างชัดเจน หลังจากนั้นการเฉลยปมในเรื่องส่วนมากก็มาจากต่างโลกล้วน มันไม่มีความเซอร์ไพรส์อะไรเหลืออยู่เลย อย่างเรื่องของแมลงพ่นไฟที่เกิดมาตั้งแต่สิบตอนแรกของมังงะ ก็ดันมาเฉลยง่ายๆอะไรแบบนี้ หรือเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับแม่โพก้าที่ดันมาเฉลยว่ามันมีพล็อตต่างโลกเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ หนักกว่านั้นคือตัวละครมาชิวิที่ผมเองก็รอลุ้นว่าเจ๊แกจะเทพแค่ไหน ปรากฏว่าโผล่มาไม่กี่ครั้งก็บอกว่ามาจากต่างโลกเฉยเลย มันกลายเป็นว่าเรื่องราวหลังจากนี้มันไม่ได้มีอะไรน่าลุ้นอะไรเท่าไหร่แล้ว มันสามารถยัดทุกปริศนาและโยงคำตอบไปว่าทุกอย่างล้วนมาจากต่างโลกได้หมดเลย ส่วนตัวผมมองว่ามันเล่นง่ายไปหน่อย มันคือการใช้ element ต่างโลกแบบใช้ไปง่ายเกิน มันค่อนข้างทำลายความคาดหวังของคนอ่านที่อยากจะเห็นเรื่องราวที่มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นกว่านี้ และก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือในช่วงต้นของเรื่อง Dead mount death play นั้นค่อนข้างจะมีเพจที่ค่อนข้างจะเฉื่อยและไม่ได้น่าติดตามสักเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นจุดเสียข้อใหญ่ของเรื่องนี้พอสมควร ฉะนั้นสำหรับคนอ่านที่สามารถทนได้กับตอนแรกๆ คุณก็อาจจะพบเจอกับความสนุกในภายหลังได้ แต่ว่าถ้าคุณอาจจะอดทนกับตอนแรกๆไม่ได้นั้น คุณก็อาจจะ drop เรื่องนี้ไปตั้งแต่แรกเลย อีกจุดที่ผมอาจไม่ได้ถูกใจมาก ก็คงเป็นฉากต่อสู้ในเรื่อง คือรู้แหละว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เน้นฉากต่อสู้ขนาดนั้น แต่พอเวลาเห็นซีนต่อสู้ทีไร มันดันรู้สึกว่าจืดเหลือเกิน คือมังงะที่มี setting หลายฝักหลายฝ่ายแบบนี้ มันก็คงต้องมีการปะทะกันเป็นธรรมดา แต่ด้วยความที่ว่าฉากต่อสู้ทุกครั้งมันไม่ได้รู้สึกน่าดึงดูดสักเท่าไหร่ ซ้ำร้าย คือมันไม่เคยทำให้ผมรู้สึก fulfill ได้สักครั้ง ว่ามันกำลังต่อสู้อยู่นะ ส่วนมากฉากต่อสู้ในเรื่องมันก็แค่มีการปะทะกันเล็กๆน้อยๆ ต่างคนต่างโชว์ power เสร็จว่าใครทำอะไรได้บ้าง จากนั้นก็แยกทางกัน แค่นั้นเลย ไม่ได้มีผลตัดสินแพ้ชนะ ว่าใครเก่งกว่าใครทั้งนั้น มันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความ intense หรือเอาจริงเอาจังอะไรสักอย่าง ฉากต่อสู้ที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดของเรื่อง ในตอนพระเอกปะทะกับซิวิล ผมเองก็ไม่รู้สึกว่ามันว้าวอะไรเลย ส่วนหนึ่งอาจเพราะผมอ่านพวกโชเนนจัมป์เป็นประจำตั้งแต่แรกด้วยมั้ง ผมก็เลยอาจจะคาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรที่มากกว่านั้น พอเห็นฉากต่อสู้ในเรื่อง Dead mount death play ก็แทบอ่านมันผ่านได้เลย ยิ่งในตอนปัจจุบันที่เป็นการเข้าปะทะของพวก werewolf ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันยืดยาดน่าเบื่อซะเหลือเกิน ยิ่งอยากให้จบในส่วนของ arc นี้ให้ไวๆ โดยรวม Dead mount death play เป็นงานที่สนุกและน่าติดตามมากในช่วงแรก ความเจ๋งในการเล่าเรื่องและการปูบทตัวละคร สร้างความน่าติดตามให้กับคนอ่านอย่างผมได้ดีมาก ยิ่งการการันตีว่ามันเป็นผลงานจากผู้เขียน Durarara ยิ่งทำให้ผมเองก็อยากติดตามมันไปอีก แต่ถึงอย่างนั้น การที่เฉลยปมในเรื่องว่าหลายๆอย่างมันมาจากต่างโลก กลับไม่ได้ให้ความรู้สึก Impact เท่าไหร่นัก และการเล่าเรื่องที่มันไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Durarara เท่าไหร่ มันเหมือนกับการที่เราดู Durarara แบบวนซ้ำในธีมที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง เพราะงั้นคะแนนที่ผมจะให้ Dead mount death play จากการอ่านถึงตอนที่หนึ่งร้อยเก้า อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนน ผมขออภัยที่ห่างหายไปเล็กน้อย ตั้งแต่กลับมาจากการไปเรียนที่ไต้หวัน ก็คือ passion ในการทำคลิปหรือทำเพจของผมคือหายไปเยอะมาก อาจเพราะปีนี้ผมน่าจะเจอมรสุมชีวิตเยอะ และรู้สึกว่าขี้เกียจจนไม่อยากทำอะไรสักเท่าไหร่แล้ว แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจลองกลับมาทำอีกครั้ง เพราะผมรักที่จะถ่ายทอดมังงะที่ผมอ่านให้คนอื่นรับรู้อะนะ แล้วก็คิดว่าได้ลากคนเข้ามาอ่านเรื่องเดียวกัน อาจจะคิดเห็นแบบเดียวกันกับผมหรือไม่ก็ได้ แต่อย่างน้อยผมก็รู้แล้วว่ามันก็มีคนสนใจเรื่องเดียวกับผมสักคนหนึ่งแหละ ถึงผมจะหายไปเกือบปี แต่ฝีมือการตัดต่อคลิปก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นแต่อย่างใด อันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผม แล้วก็ผมเองก็คงไม่มีความสามารถแล้วก็ความถนัดในการครีเอทีฟ ตอนนี้ในหัวเรื่องครีเอทีฟคือไม่ได้เลย ก็คือไม่ว่าจะแต่งภาพหรือตัดคลิปหรืออะไรพวกนี้ น่าจะไม่ได้แล้ว เศร้า แล้วก็ในคลิปนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมเปลี่ยนสไตล์ในการทำคลิปหรือเปล่า เพราะส่วนมากผมก็เขียนบทและตัดต่อจากความรู้สึกล้วนๆเป็นหลักมากกว่า ผมคงไม่ได้ดูผลงานเก่าๆของตัวเองเพื่อเอามายึดว่าต้องทำคลิปสไตล์นี้ๆนะ เพราะงั้นถ้ามีข้อติชมหรืออยากให้ผมปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ข้างล่างข้างล่าง หลังจากนี้ผมจะพยายามกลับมาทำคลิปให้มากขึ้น ถ้าตัวผมเองยังมี passion อยู่ แต่ปีนี้ผมต้องรีบเคลียร์ thesis ป.โทให้จบด้วยแล้ว เพราะงั้นอาจจะมาแค่เดือนละครั้งหรือนานกว่านั้นนะครับผม ยังไงก็ฝากตัวด้วยละกัน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ